สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาถึงตรงนี้ มาฮอดหม่องฮอดบ่อนละจ้า มาฮอดหม่องนี้อิ๋วก็แอ่วให้พ่อลุงพาแวะตลอดเลยจ้า มาเทื่อใดก็ให้พาแวะเทื่อนั้นเนาะจ้า เพราะว่าเป็นปั๊มที่อิ๋วแบบอยากเข้ามากที่สุดเนาะจ้า อยากแวะมากที่สุด มาทีไรก็ต้องแวะเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นตาเข้าตาแวะเด้พี่น้อง เหลียวมาก็แบบว่ามีแรงดึงดูดเนาะจ้า เพื่อที่จะแบบความสะอาดอลังการงานสร้างนี่จ้า นี่คือไม่ใช่พระราชวังแต่อย่างใดเนาะจ้า มันคือห้องน้ำพี่น้อง ข้อยมักห้องน้ำเพิ่นหลายจ้า เบิ่งสีสวยสดใสเนาะจ้า สีสวยงามแฮง แบบว่าเป็นสีแบบเหมือนอะไรอะ ทองแดงเนาะ เข้ามาข้างในก็สะอาดสะอ้านเด้อจ้า เฉพาะห้องน้ำราคาน่าจะแบบ อิ๋วไปดูมาเนาะจ้า เฉพาะห้องน้ำราคา 16 ล้านหรือว่า 18 อิหยังนี่ล่ะจ้า เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยเด้อจ้า สะอาดสะอ้านมาก ว่าแม่นห้องนอนพี่น้องเอ๋ย ในห้างก็บ่ปานจ้า มักหลาย มักหลาย ออกมาแล้วก็อวยมาทางนี้ก็เป็นแบบว่าเขาทำแบบว่าให้คนมาเช่าเปิดร้านค้าร้านขายของอิหยังเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดแล้วเนาะจ้า กำลังเฮ็ดกำลังสร้างจ้า มาถึงตรงนี้ก็แวะไหว้องค์ปู่องค์ย่าเนาะจ้า ให้ลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อจ้า และก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะจ้า ทุกการเดินทาง มาฝั่งนี้ก็เพิ่นก็กำลังเฮ็ด ห้องนี้ก็กำลังเฮ็ดจ้า ยังบ่มีคนเช่าเบิดเด้อจ้า แล้วก็อันนี้ก็คือร้านยาแบบอลังการมาก เป็นคือร้านใหญ่มากจ้า อิ๋วแบบว่ามักแฮง มาเทื่อหน้าอิ๋วก็จะแอ่วพ่อลุงให้พาแวะคือเก่าละจ้า เข้าห้องน้ำแล้วแล้วก็ไปต่อจ้า ปั๊มนี้ตั้งอยู่แถวพุทธมณฑลสาย 5 เด้อ ผู้ใดอยากมาแวะก็มาแวะเลยจ้า อลังการสุดๆ